รู้ไหมครับว่าในปลายปีนี้เราอาจได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าแท็กซี่บินได้ บินว่อนฟ้าเหนือมหานครนิวยอร์กกันครับ โดยแท็กซี่บินได้ลำนี้เขาเรียกว่า Midnight ครับ เป็นอากาศยานพลังงานไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งที่สามารถขึ้นบินและก็ลงจอดในแนวดิ่งได้เรียกว่า eVTOL ครับ ตัวเครื่องบินนี้มี 12 ใบพัดทำความเร็วได้สูงสุด 241 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับระบบที่เรียกว่า Fast Charge ครับ สามารถใช้เวลาชาร์จแค่ 10 นาที แต่บินได้ไกลถึง 32 กิโลเมตร โดยภายในครับสามารถนั่งได้สูงสุด 4 คนไม่รวมนักบินนะครับ แล้วก็สามารถขนกระเป๋าแบบ carry on ขึ้นไปติดตัวได้ด้วย เพราะว่าเขาออกแบบเพื่อรับคนจากจุดต่างๆ ในเมืองไปยังสนามบินในนิวยอร์กนั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดครับบริษัท Archer ที่พัฒนา Midnight ตัวนี้ขึ้นมา ก็ได้ทำการทดสอบเอา Midnight ขึ้นไปบินบนท้องฟ้า แต่เป็นการบินแบบดั้งเดิมก็คือบินเหมือนเครื่องบินที่ขึ้นจากรันเวย์ครับ โดยใช้ใบพัด 6 ใบด้านหน้าของเขาในการบินขึ้นไป และก็ประสบความสำเร็จด้วยดี และคาดว่าจะให้บริการได้ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2025 นี้ครับ